ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony ในอีเวนต์แฟชั่นหมุนเวียนอยู่เสมอนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 5 เรายังไม่ผ่านขั้น 5 นะคะ แล้วก็วันนี้มีเวลากดน้อยมาก จะเห็นว่าเมื่อวานตอนที่เราผ่านขั้นที่ 4 ใช่ไหม เราอัพส่วนหัวกับส่วนตัวของ Rarity อ่ะ แค่ 34 กับ 33 เอง ตอนนี้เพิ่งเป็น 40 กับ 39 นะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยได้มีเวลากดนิดเดียวเอง มันก็เลยไปไม่ถึงไหน มันก็จะไปช้ากว่าคนอื่นนิดหน่อยนะคะ สำหรับคนที่เล่นสายฟรีด้วยกันนะ เราจะไม่ได้ซื้อผู้ช่วยเลยสักตัวนะคะ พลังรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ 325 นะคะ พลังที่แนะนำ 494 ก็อีกยาวไกล พรุ่งนี้ก็น่าจะยังไม่ผ่านนะคะ แล้วก็อันดับ community เราได้ทำการเทไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าทั้งวันเลยนะ เราไม่ได้กดไต่ rank เลย แต่ว่าอันดับยังอยู่ใน top 500 อยู่ ไม่ได้ตกไปเยอะ แต่ว่ามันทำยังไงมันก็ไม่ติด top 100 อ่ะทุกคน เราก็เลยเทนะคะ ไม่ได้กดเลย เดี๋ยวรอซื้อ Silver Berry นะคะ พอตอนนี้เพชรมี 200 แล้ว เหลืออีก 70 พอเราซื้อ Silver Berry ได้ เราก็จะเก็บตัว เอ้ย ไม่ใช่เก็บสิ เราก็จะค่อยมาเล่นตัวเนี้ยนะคะ Fashionista ชุดคุณหนูเนี่ย มาเล่น community นี้เพื่อเอาตัวนี้ ตอนที่อีเวนต์นี้มาครั้งหน้านะคะ เราก็อาจจะซื้อตัวละครผู้ช่วยด้วยนั่นเอง แล้วก็ร้านค้านะคะ สร้างเสร็จแล้วนี่ไง รูปร่างร้านค้าของเรานะคะ น่ารักมาก ผลิตอะไรเอ่ย ผลิตเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ของตกแต่งที่บูธเรื่องเหรียญด้วยนะคะ โอเค และทีนี้เราจะมาพาตัวละครมาลงบ้านดีกว่านะคะ เริ่มจากชาวเมืองพงล่าเริงเลย นี่ มาดูกันว่าบ้านอยู่ไหนนะคะ โอ้ อยู่บ้านหลังนี้ บ้านที่เป็นหลังคาสีแดง แล้วกดรับเหรียญก่อน มันขวางจอ คิดว่าวันนี้จะเก็บเพชรได้ 270 ทันนะเนี่ย แต่ก็ไม่ทันนะคะ ได้มาแค่ 200 พรุ่งนี้ก็คงจะได้ซื้อ Silver Berry นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าโชคดีเจาะลูกโป่งได้เพชรเยอะนะคะ นี่น้องอยู่ที่เกสต์เฮาส์โพงพ่อหมานะคะ ชาวเมืองโพงล่าเริงก็ไม่มีในคอลเลกชันอะไรนะคะ ตัวสีเขียวๆแบบนี้เป็น Earth Pony ผมหยิกใส่แว่นนะคะ หน้าตาน่ารักนะ ต่อไปตัวที่2นะคะ โพนี่พืชมีชีวิต มาดู อุ้ย เฮ้ย ได้บ้านใหม่นี่นาตัวนี้ เรานึกว่าจะอยู่บ้านฟาง ไปมาสร้างแถวนี้ดีกว่า เราจะให้อยู่ใกล้ๆบ้าน Discord แล้วกัน เพราะว่าถือว่าเป็นตัวแปลกๆเนาะเราก็จะให้อยู่บ้านแถวนี้แหละ เพราะว่าเป็นตัวแปลกๆแล้วก็วางถนนให้ ได้ถนนมาใหม่ก็ใช้ซะเลย นี่ ไป แล้วก็เอาน้องมาลง นี่เป็นบ้าน ตึกอะไรอะ ตึกระฟ้าไซไฟนะคะ ใช้เวลาสร้าง1ชั่วโมง ใครที่เป็นเพื่อนกับเราก็มาส่องได้นะ เราจะไม่ใช้เพชรนะคะ เพราะว่าเราประหยัดเพชรอยู่ เราจะเก็บให้ได้270 เพราะอะไร ถ้าพอเราซื้อ Silver Berry ใช่ไหม Silver Berry อยู่ที่ คอลเลคชันนี้นักช็อป Saddle Low เราก็จะได้แฟชั่นเพจมาด้วยนะคะ มันก็ซื้อ1ตัวได้2ตัวเลย แล้วแฟชั่นเพจก็ยังอยู่ในคอลเลคชันนี้ด้วย โพนี่ตัวสำคัญนะคะ แฟชั่นเพจลดราคาเหลือ320 แล้วก็จะรอซื้อ Silver Berry ดีกว่าเนาะ ซื้อ270 ได้ตัวละคร2ตัวเลย แถมทำให้เราได้คอลเลคชันครบไปด้วย1คอลเลคชัน พรุ่งนี้แหละเราจัดแน่ๆนะคะ แล้วก็ Silver Berry ก็เป็นผู้ช่วยด้วย มันคุ้มมากที่เราจะซื้อช่วงนี้นะคะ โอเคทุกคน งั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายและฝันดีนะคะทุกคน